ลาบผักตบชวานี่ครับผักตบ ผักตบชวาที่เอามานี่ สิเอามาลาบให้ปลาครับ นี่ปลามักกินขนาดผักตบชวานี่ครับ แต่ว่าเวลาเฮาสิเอาผักตบชวาให้ปลากินเฮาต้องเลือกเด้ครับ เอาต้นอ่อนมันครับนี่ต้นอ่อนยอดอ่อนมันนี่ อันเนี้ย ต้นหนึ่งนี่ต้นสอง ต้นหนึ่งต้นสองตัดเอานี่ ต้นหนึ่งต้นสองตัดเอา เห็นบ่ครับ ต้นหนึ่งต้นสองมันสิมีกาบหอกาบหอแนวนี้ ต้นหนึ่งต้นสอง เอิ้นง่ายๆว่าต้นอ่อนว่าซะต่อไปนี่ต้นอ่อนต้นแก่เขาบ่เอาเอาต้นอ่อน เสร็จเรียบร้อยซอยครับ นี่ซอยบางๆแล้วก็ไปหว่านให้ปลากิน นี่ซอยบางๆแน่นี่ซอยก็ซอยง่ายเด้ครับเพราะว่าจังไหนมันต้นอ่อนครับนี่ปลามักกินขนาดเอาซอยหลายๆที่เหลือก็เฮ็ดอาหารปลาต่อเด้อครับเอาขอบคุณหลายๆถ้าเกิดว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าน้อยได้เด้อครับ